สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมอีกแล้วนะฮะทีปอม Channel นะครับ วันนี้เกม Free Fire นะครับ วันนี้ Free Fire อัปเดตกิจกรรมค่อนข้างเยอะมากนะครับ วันที่1ธันวานะครับ ก็สวัสดีวันเปิดเทอมทุกคนด้วยแล้วกันนะครับ ก็วันนี้นะเปิดมาปุ๊บก็ของรางวัลเพียบเลยนะครับ ก็ให้ทุกคนเข้ามานะฮะก็จะได้นี่นะฮะอันแรกเลยก็คือบัตรคูปองนะครับ แล้วก็นี่เลย Booyah ชิงชัยนะครับ ก็ง่ายๆให้เราไปชนะ 3 เกมนะครับพี่บอมไปลองเล่นมาละนะครับ2เกมนะก็ชนะมานะครับนี่ได้กล่องมาละได้เกมหนึ่งนะฮะก็ทำยังไงได้กล่องเยอะๆใช่ไหมทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ ก็คือไปทำ Booyah นะครับ หรือว่าชนะมาแค่นั้นเอง แล้วก็นี่ระเบิดก็ได้แล้วนะครับ ทุกคนแน่เห็นไหม นะครับ ก็ง่ายๆเลยนะฮะก็กิจกรรมนี้ก็ถือว่าโอเคนะใช้ได้เลย เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมข้างในนี่บ้างนะครับ ว่ามีกิจกรรมเพิ่มไหมนะครับมาดูนิดนึงนะฮะเผื่อมีกิจกรรมเพิ่มนะครับ ตรงนี้ กดไลค์ไลค์เชียร์นะครับ หน้าตรงนี้ยังมีนะครับ ก็น่าจะมีแบบไลฟ์สดอยู่ใช่ไหมนะครับ เดี๋ยว เราดูนะครับ น่าจะมีอีกนะฮะโอเคนะครับ ก็บอกเลยว่ากล่อง Booyah เนี่ยดีไหมนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูนะครับ ไอ้นะครับผม โอ้โหมีของมีเกลือ มีอะไรเนี่ยโอ้โหเยอะเลยนะครับมาเดี๋ยวลองเปิดที ละ3ไปเลยนะครับเผื่อได้ท่าทางไปเลยครับ ไม่มานะครับ ยากหน่อยหนึ่งนะครับ ทุกคนบอกเลยนะฮะ3กล่องไม่มาเลยนะฮะ ใครได้นี่บอกเลยว่าโคตรโชคดีนะครับ อีก3กล่องน่าจะได้หรือเปล่า เดี๋ยวดูกันนะครับเดี๋ยวผมจะ เอาทั้ง ที่พี่มี ID ทั้งหมดนะครับ มาเปิดให้ดูนะครับว่า ใครจะได้ท่า Booyah มั่งนะครับ ประมาณนั้นนะฮะทุกคนก็ลองหาดูนะครับ ก็ง่ายนะจริงๆง่ายมากเนี่ยกิจกรรมเนี่ย ลองดูใครโชคดีก็ได้นะครับมาเดี๋ยวเรามาดูสิทธิ์ขั้นสูงกันนิดนึงนะฮะก็ สวยจริงๆนะรอบนี้นะครับ เดี๋ยวพี่บอมขอ ฟังเสียงมันแป๊บหนึ่งนะฮะมา ดูวิดีโอหน่อยนะครับ อยากดูอยากดู